สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการหนี้แผ่นดินครับ ช่วงรู้กฎหมายได้ประโยชน์ เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ประกันสังคมฉบับแก้ไขใหม่ ซึ่งเป็นการพูดคุยต่อจากคราวที่แล้วครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ และคิดว่าครั้งนี้เราจะคุยกันจบในหัวข้อนี้ครับ เราได้รับเกียรติเช่นเคยนะครับ จากท่านวิทยากรประจำรายการของเรา คือท่านอาจารย์รุ่งโรจน์ รื่นเริงวงศ์ครับ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งผู้พิพากษาอาวุโสในศาลอุทธรณ์ภาคสองครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ ครับวันนี้ผมพงศ์ธรเอกมณีจะเป็นผู้ดำเนินรายการครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ครับคราวที่แล้วสองครั้งที่สามละสามครั้งละเราก็ได้พูดคุยกันถึงสิทธิหน้าที่และประเภทของนายจ้างลูกจ้างว่ามีอย่างไรกันบ้างนะฮะ
ครับ
จนไปถึงครั้งสุดท้ายเราพูดถึงว่าสิทธิของนายจ้างและตัวลูกจ้างหรือที่มีปัญหากันเนี่ยจะไปฟ้องศาลได้ถึงขนาดไหนถึงข่าวแล้วเราพูดนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันต่อในในในเริ่มเรื่องใหม่ก็คือในเรื่องหน้าที่ของผู้ประกันตนหรือลูกจ้างเนี่ย
ครับอืม อืม
ว่าตามกฎหมายเก่ากับกฎหมายใหม่เนี่ยเขามีประชาชนจะได้รับรู้อะไรบ้างครับ
ครับ ก็สรุปว่าลูกจ้างเนี่ย
ครับ
มันก็มีสิทธิมีหน้าที่เหมือนกัน แต่ว่าสิทธิเป็นส่วนใหญ่
ครับ
หน้าที่เป็นส่วนน้อยนะครับ มันตรงกันข้ามกับนายจ้าง ซึ่งมีสิทธิเป็นส่วนน้อย หน้าที่เป็นส่วนใหญ่ที่เราคุยไปนี่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหน้าที่
ครับ ครับ
นะครับ เรื่องสิทธิของลูกจ้างหรือว่าผู้ประกันตน
ครับ
อืมนั้นเนี่ยเขาจะได้สิทธิ์ก็ต่อเมื่อเขาได้ปฏิบัติตามกฎหมายประกันสังคมครบถ้วน
ครับ
จำเป็นคำคล้องจองอาจารย์ง่ายๆนะครับว่าจ่ายเงินครบประสบภัย
ครับ ครับ
ได้ตามสิทธิ์ไม่ผิดหลักเกณฑ์นะครับเป็นคำคล้องจองง่ายๆนะต้องสี่องค์ประกอบนะครับ
ครับ สี่ครับ
จ่ายเงินครบประสบภัย
ครับ
ได้ตามสิทธิ์ไม่ผิดหลักเกณฑ์
ครับ
อันแรกจ่ายเงินครบจ่ายเงินครบนั้นเนี่ยในกฎหมายประกันสังคมเนี่ยได้มีบัญญัติไว้ว่าไอ้สิทธิประโยชน์ประเภทใดเนี่ยจะต้องจ่ายเงินสมทบเนี่ยนานเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ถ้าจ่ายไม่ครบตามกำหนดเวลานั้นก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ครับ
ซึ่งให้จำง่ายๆ
ครับ
อาจารย์ก็ก็ให้จำง่ายๆว่าในกรณีที่จ่ายเงินครบตามกำหนดเวลาหรือไม่เนี่ยให้จำเป็นคำคล้องจอง
ครับ
ว่าหนึ่งมอดม้วย
ครับ
ป่วยเจ็บสาม
ครับ
ยามว่างหก
ครับ
ตกลูกเจ็ด
ครับ
เสร็จสิบห้าค่าเลี้ยงหนึ่ง
ครับ
ขอทวนอีกครั้งนะครับ
ครับ
หนึ่งมอดม้วยป่วยเจ็บสามยามว่างหกตกลูกเจ็ดเสร็จสิบห้าค่าเลี้ยงหนึ่งถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยคนก็ยังงงๆนะครับก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าหนึ่งมอดม้วยเนี่ยมอดม้วยคือตาย
ครับ ครับ ครับ
ตายนี่ต้องจ่ายหนึ่งเดือนนะครับ
คือหมายความว่าตัวลูก
เงินสมทบเนี่ยหนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งมอดม้วยหนึ่งมอดม้วยนี่ก็หมายว่ากรณีตายเนี่ยจะต้องจ่ายเงินสมทบครบหนึ่งเดือนหนึ่งในที่นี้คือหนึ่งอ่า
ลูกลงต้องต้องจ่ายมาแล้วอย่างน้อย ครับ ครับ
ก็คือไอ้นี่หกอย่างสี่แรกคือเดือน
ครับ
สองหลังคือปีนะครับ
ครับ
สี่แรกคือเดือนสองหลังคือปี
ครับ ครับ
สี่แรกคือเดือนเนี่ยหนึ่งมอดม้วยตายมอดม้วยตายต้องจ่ายหนึ่งเดือน
หมายถึงเคยจ่ายมาแล้ว หนึ่ง เดือนถึงจะมีสิทธิ์ได้รับ
อ่าคือต้องจ่ายมาแล้วหนึ่งเดือนถูกต้อง
ครับผม ครับ
ถ้าจ่ายยังไม่ครบหนึ่งเดือนก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ครับ
ป่วยเจ็บสาม
ครับ
กรณีที่ป่วยเจ็บเนี่ยก็ต้องจ่ายสามเดือนต้องจ่ายสามเดือนนะครับ
อืม ครับ
ป่วยเจ็บในกรณีนี้มีสองกรณี
ครับ
คือป่วยเจ็บธรรมดากับเจ็บหนักเขาเรียกทุพพลภาพซึ่งจ่ายต้องจ่ายสามเดือนทั้งนั้น
ครับ ครับ
นะครับยามว่างหก
ครับ
ก็หมายถึงว่ากรณีที่ว่างงานเนี่ยต้องต้องจ่ายหกเดือนนะครับ
ครับ ว่างงานนี่หมายถึงเคยทำงานแล้วต้องออกจากงาน
ต้อง อ่าแล้วเราก็อยู่ๆถ้าถูกออกจากงานอันนั้นเขาเรียกว่างงาน
ครับ คือต้องจ่ายมาแล้ว หก เดือนถึงจะมีสิทธิ์
ถึงจะมีสิทธิ์
ครับ ครับ
ตกลูกเจ็ด
ครับ
ฮะก็หมายถึงคลอดบุตรนะครับขออภัยที่ใช้คำแปลกๆอ่าตกลูกเจ็ดก็หมายถึงว่าถ้าหมายถึงว่าถ้าเป็นคลอดบุตรนี่ต้องเจ็ดเดือน
ครับ ดีครับจะได้จำง่ายครับอาจารย์ครับ ครับ
ต้องจ่ายมาครบเจ็ดเดือนแต่ว่าในกฎหมายใหม่นะครับ
ครับ
กฎหมายใหม่นี่กรณีคลอดบุตรนี่จ่ายเหลือห้านั่นเองนะครับ
อ๋อ แต่เดิมนี่ เจ็ด
ต้องเจ็ดครับ
อันนี้ลดลงมาให้ ให้ได้รับสิทธิ์ได้เร็วขึ้นครับเหลือห้า
อ่าได้ เหลือห้าอ่าเร็วขึ้นห้าห้าเดือนเสร็จสิบห้า
ครับ ครับ ครับ
สองหลังอ่าไอ้ไอ้ห้ากับหกนี่เป็นปีแล้วนะเสร็จสิบห้านี่หมายถึงว่าเสร็จภารกิจก็คือเกษียณแล้ว
อ๋อครับ
ชราภาพแล้วเกษียณแล้วอืม
ครับ
ออกจากงานเนื่องจากเกษียณแล้ว
ครับ
อ่าต้องห้าสิบห้าอายุอ่าต้องอย่างน้อยห้าสิบห้าแล้วก็ส่งมาไม่น้อยกว่าห้านะครับไม่น้อยกว่าสิบห้าปีนะครับ
ครับ สิบห้า ปีเลย อืมยาวนานเหมือนกันนะครับระยะเวลาไม่ใช่เล่น
อ่าสิบห้าปีฮะ สิบห้าปีหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน
ๆครับ ครับ อืม
ต้องส่งหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนถึงจะได้บำนาญชราภาพอืม
อ๋อ ครับ
ค่าเลี้ยงหนึ่ง
ครับ
ก็คือสงเคราะห์บุตรค่าเลี้ยงคือสงเคราะห์บุตรนะครับจ่ายหนึ่งปีครับ
ครับ
จ่ายหนึ่งปีนะครับ
จ่ายมาแล้ว หนึ่ง ปี
ถึงจะมีสิทธิ์นะครับ
แล้วก็ส่งเคราะห์บุตร ครับผม
ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งมอดม้วยป่วยเจ็บสามยามว่างหกตกลูกเจ็ดเสร็จสิบห้าค่าเลี้ยงหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
สี่แรกคือเดือน
ครับ
สาอ่าสองหลังคือปี
ครับ
อ่าถ้าถ้าจ่ายครบถึงจะมีสิทธิ์นะครับอืม
ครับ
และประสบภัย
ครับ
ประสบภัยจ่ายครบประสบภัยก็คือเกิดเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามเหตุที่ระบุไว้ในประกันสังคมเจ็ดเหตุ
ครับ
เจ็ดเหตุนะครับ เจ็ดเหตุเนี่ยอาจารย์ก็แยกเป็น สาสามกลุ่มให้จำง่ายๆกลุ่มแรกเนี่ยเกิดเจ็บตาย
ครับ
เกิดเจ็บตายอันนี้กลุ่มแรกนะครับ
ครับ
กรณีเจ็บนี่มีสองกรณีนะเจ็บธรรมดากับเจ็บหนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มแรกคือคลอดบุตรเกิด
ครับ
เจ็บก็คือเจ็บป่วย
เจ็บ เจ็บธรรมดากับเจ็บหนักนี่มันมีตรงไหนไหมที่จะแยกกันออก
เจ็บหนัก
อย่างเช่น เรา เรารักษาพยาบาลอะไรแล้วอะครับอ๋อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดกันเดี๋ยวเราพูดกันถึงเรื่องกรณีทุพพลภาพนะครับ
ครับผม ครับ
มีแยกออกแยกออกครับกฎหมายเขาต้องให้แยกนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ อาจารย์ครับ
แล้วก็ทุพพลภาพ
ครับ
แล้วก็ ตายกรณีตายอันนี้สี่กรณีนี่สี่แล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีในกลุ่มที่สองนี่มีสองกรณีคือเด็กกับแก่
ครับ
เด็กกับแก่เด็กก็คือสงเคราะห์บุตร
ครับ
แก่คือชราภาพ
ครับ
นี่หกแล้วนะ
ครับ
อ่าเจ็ดก็คือกลุ่มสุดท้ายคือว่างงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเกิดเหตุใดเหตุหนึ่งในในเจ็ดเหตุ
ครับ
ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทน
ครับ
ซึ่งในประโยชน์ทดแทนในแต่ละแต่ละประเภทนั้นไม่เหมือนกัน
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวจะจะอธิบายนะครับเดี๋ยวจะพูดคุยกัน
ครับ
ถ้าจะพูดโดยละเอียดแล้วเนี่ยเยอะมาก
ครับ
มันต้องรักษายังไงต้องต้องได้เท่าไรยังไงโรคอะไรรักษาได้รักษาไม่ได้ก็คง ไม่ไม่เข้าเข้าไปในรายละเอียดมากถึงขนาดนั้น
ครับรายละเอียดเยอะมากครับ ครับ
ประสบภัยได้ตามสิทธิ์
ครับ
ได้ตามสิทธิ์นี่หมายถึงว่าเขาจะได้มากได้น้อยเนี่ยเขาเขาต้องมีกฎหมายเขียนไว้แล้ว
ครับ
ว่าเขาจะได้เท่าไหร่ยังไง
ครับ
ไม่ผิดหลักเกณฑ์
ครับ
อ่าเช่นกรณีที่จะไปรักษาฟรีเนี่ยต้องไปรักษาที่ไหนอย่างไร
ครับ
อันนี้คือ กรณีที่จะได้สิทธิ์
ครับ
ซึ่งเมื่อได้สิทธิ์แล้วก็ยังมีสิทธิ์อยู่สองประการ
ครับ
ก็คือสิทธิ์ตามกฎหมายประกันสังคมกับสิทธิ์ตามกฎหมายอื่น
ครับ
นะครับ อ่าสิทธิ์ตามกฎหมายประกันสังคมเนี่ย
ครับ
อืม อาจารย์ก็เดี๋ยวจะพูดทีหลังอ่าแล้วคุณพงศธรนี่มีมีอะไร
ครับ
ที่จะถามแทนประชาชนหรือในที่อาจารย์พูดมานี่มีอะไรจะเสริมหรือจะถามเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ คือผมสงสัยเมื่อกี้อะครับที่ว่า
ครับ
ที่บอกว่า อ การเจ็บป่วยหนักกับเจ็บป่วยมากเนี่ย ผมสงสัยครับว่า เจ็บป่วยหนักนี่ขนาดบาง บางทีไม่ถึงทุพพลภาพอะครับ แต่เขาเจ็บหนักเนี่ย เขาจะ
อ๋อมันมันแยกกันตรงนี้ครับ
ได้สิทธิ์อะไรไหมครับ แยกตรงไหนครับ?
มันแยกกันตรงไอ้ทุพพลภาพนี่มีกฎหมายเขียนไว้เนี่ยถ้าจะจำง่ายๆสามเสียหนึ่งไม่
ครับ ครับ อืม สาม ส
สามเสียหนึ่งไม่
ครับ ครับผม
ถ้าเข้าหลักสามเสียหนึ่งไม่แล้วนี่ก็เป็นทุพพลภาพ
ครับ อือฮึ
อืม
สาม เสียนี่
อ่าสามเสียก็คือหนึ่ง
ครับ
อ่าเสียอวัยวะ
ครับ
อวัยวะตาบอดหูหนวกแขนขาดขาขาด
ครับ อาครับ
สองนี่เสียเอาอ่าเขาเรียกว่าเสียสมรรถภาพของอวัยวะ ก็คือยังอยู่
อวัยวะครับ ครับผม
ยังอยู่แต่เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต
ครับ
พิการแล้วเดินไม่ได้แต่ขายังอยู่นะแขนยังอยู่
ครับ ครับ
กับไอ้ที่เสียนี่ขาดไป
ครับ
แต่นี่ไม่ขาดครับแต่ว่าแต่ใช้ไม่ได้แล้วมันมันทุก
ไม่ขาด ครับก็เหมือนพิการเหมือนกัน ครับ
พิการ
ครับ
กับเสียจริตก็คือ วิกลจริต
ครับ
วิกลจริตต้องถึงขนาดวิกลจริตเลยนะครับ
ครับ
สามเสียนะ
ครับ
หนึ่งเสียอวัยวะ
ครับ
สองเสียสมรรถภาพของอวัยวะ
ครับ
สามเสียจริตหรือวิกลจริต
ครับ
หนึ่งไม่
ครับ
จนไม่สามารถที่จะทำงานได้
ครับ
แม้เขาจะเสียอวัยวะไปแต่เขายังสามารถทำงานได้เป็นปกติอย่างนั้นไม่ใช่ทุพพลภาพนะครับ
ครับ
ทุพพลภาพจะต้องไม่สามารถทำงานได้
ครับ
อืมอันนี้คือทุพพลภาพเจ็บหนัก
ครับ ครับ
แต่กรณีที่เจ็บไม่หนักนี่ก็อาจจะไม่ถึงถึงขนาดเสียอาอาจจะ
ครับ
มีแผลแตก
ครับ
อาจจะป่วยมีเชื้อโรคในในร่างกายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เจ็บธรรมดา
ครับ ครับ ถึงเราจะเข้ารับ สา รับการผ่าตัดเนี่ยครับ นอนโรงพยาบาลเป็นเดือน อย่างงี้ ก็ ก็ยังไม่เข้าที่ว่าจะถือว่าเจ็บหนักใช่ไหมครับอาจารย์
ก็อาจจะยังไม่ถือว่าเจ็บหนักถ้ายังไม่ไม่ได้เสียอวัยวะครับไม่ได้เสียอวัยวะแต่ว่าจะได้ค่ารักษาพยาบาลแค่ไหนเพียงใดก็คงไม่ก้าวเข้าไปในรายละเอียด
ยังไม่ถึงเพราะยังไม่ได้พิการ ครับ ครับ ๆก็ต้องประมาณ ครับ ครับ อาจารย์ครับครับ
นะครับ นี่คืออ่าเรื่องเรื่องว่าเขาจะเกิดสิทธิ์อย่างไร
ครับ
แล้วจะสิทธิ์จะได้อะไรนี่ตามประกันสังคมนี่จะขอพักไว้ก่อน
ครับ
อ่าจะพูดถึงสิทธิ์ประการที่อ่าสิทธิ์ตามกฎหมายอื่น
ครับ สิทธิ์ตามกฎหมายอื่นครับคือนอกจาก
อ่านี่ไม่เกี่ยวเนื่องมันไม่ใช่ประกันสังคมโดยตรง
ไม่ใช่มีอย่างเดียวครับ
อ่าไม่ใช่ประกันสังคมโดยตรง
ครับ
แต่เป็นสิทธิ์ที่เกี่ยวเนื่องตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวกับประกันสังคม
ครับ ครับ
ก็จำเป็นคำคล้องจองนะครับ
ครับ อาจารย์ครับ
จำเป็นคำคล้องจองเนี่ยอาอาจารย์ก็ขอให้
ครับ
จำเป็นคำคล้องจองนี่มัน
ครับ
จำง่ายดี
ครับ
นะครับ หนึ่ง สองทางไม่ซ้อน
ครับ
สองลดหย่อนภาษี
ครับ
สามมีสิทธิ์ล่วงรู้
ครับ
สี่ฟ้องผู้ละเมิด
ครับ
ห้าภัยเกิดจากรถ แล้วก็หกงดเว้นภาษี
ครับ
ไอ้นี่เป็นสิทธิ์ตามกฎหมายอื่นนะที่เกี่ยวเนื่องกับประกันสังคมขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าสองทางไม่ซ้อน
ครับ
ลดหย่อนภาษี
ครับ
มีสิทธิ์ล่วงรู้ ฟ้องผู้ละเมิด ภัยเกิดจากรถ
ครับ
งดเว้นภาษี
ครับ
นะครับในในมีหก หกอย่างด้วยกัน
หกอย่างครับ ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะมาอธิบายกันโดยละเอียดเนี่ย
อืม ครับ
อีกทีในช่วงหน้า ดีไหมครับอาจารย์ครับ
ครับอืมครับอืม
ครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันต่อในช่วงที่สองครับ